การ ฝึกหัดปฏิบัตินะ ก็ต้องอาศัยความเพียร ฝึกฝน นะเป็นประจำสม่ำเสมอ นะ ต่อเนื่องสืบต่อกันไปนะ จิต จึงจะสามารถคลาย จากอารมณ์หยาบๆนะ เข้าถึงความสงบระงับได้ ยิ่ง ชีวิต ของความเป็นสมณะเนี่ย ก็เรียกว่ามีโอกาสมากทีเดียวนะ การที่เราได้ตัด ภาระทางโลกออกไปนะ น้อมนำตัวเองเข้ามาสู่ นะร่มกาสาวพัสนะ มาฝึกฝนขัดเกลาตนเองนะ เมื่อเป็นผู้มีความสำรวม ในศีลนะ ไม่ละเมิดสิกขาบทที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติไว้นะ เป็นผู้สำรวมอินทรีย์นะ ไม่ปล่อยใจ ให้เพลิดเพลินไปกับ นะกามคุณอารมณ์นะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่น่าใคร่น่าปรารถนาต่างๆนะ ซึ่งโลกทุกวันนี้นะกระแสของโลกก็ร้อนแรงนะ พร้อมจะดึงดูดหมู่สัตว์นะให้หลงติดอยู่ในวังวนนะ แห่งวัฏฏะสงสารนะ ก็ต้องอาศัยการสำรวมอินทรีย์ให้ดีนะตัด กระแสของโลกไป นะสำรวมตนอยู่ภายในอยู่เสมอนะ เป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคนะ วันหนึ่งนะพระเจ้าก็ทรงแนะนำว่านะบริโภคมื้อหนึ่งก็เพียงพอแล้วนะ กับการยังอัตภาพให้เป็นไปนะเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน นะ ฉันเพื่ออยู่นะเพียงเพื่ออยู่เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่เสมอนะ ทั้งกลางวันและกลางคืนก็นะ บำเพ็ญสมณธรรมนะ เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนานะ เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ นะ การนั่งการนอนในที่อันสงัดนะ เมื่อเรารักษาวิถีของสมณะเนี่ยฝึกฝนขัดเกลาตนเองอยู่เนืองๆเนี่ยนะ ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงของการชำระล้างสิ่งที่ค้างค้างต่างๆนะ อารมณ์หยาบๆที่มันครอบงำจิตใจเรานะ เพราะแต่ละคนก็ผ่านเรื่องราวผ่านร้อนผ่านหนาวกันมามากนะ ก็ต้องอาศัยเวลาช่วงแรกเนี่ยในการชำระขัดเกลาสิ่งหยาบๆออกไป แต่ละคนก็จะใช้เวลาไม่เท่ากันนะ บางคนไม่นานจิตก็เข้าถึงสมาธิเข้าถึงความสงบได้เลยนะ ไม่กี่วันก็เข้าถึงได้ บางคนก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์หลายอาทิตย์นะ ขัดเกลาไปนะ บางคนก็ใช้เวลาเป็นเดือนนะ แต่ก็รู้ได้ว่าไอ้สิ่งต่างๆที่ค้างคามันค่อยๆขัดออกชำระออก ใจเริ่มเข้าถึงความสงบระงับ เริ่มรู้เนื้อรู้ตัวเริ่มมีความสงบตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยมันเห็นร่องมันเห็นแนวทางที่ดำเนินไปนั่นเอง บางทีจิตนิ่งๆนี่เรื่องเก่าๆมันก็ผุดออกมานะ ก็เป็นกระบวนการที่จะชำระล้างออกไป ส่วนใหญ่ถ้าเราตัดเรื่องทางโลกไม่รับเข้ามาได้ขาดเดือนหนึ่งเนี่ยควรจะเคลียร์ตัวเองได้ ดีละจิตเริ่มเข้าถึงความสงบตั้งมั่นแล้วนะ ถึงแม้มันจะทรงตัวไม่ได้ตลอดแต่มันเริ่มเข้าถึงได้เราเห็นทางแล้ว มันเข้าถึงได้จิตเรามีความสงบระงับได้นะถึงแม้มันจะยังทรงตัวไม่นานก็ตาม แล้วเราสามารถปรารภความเพียรได้ต่อเนื่องเนี่ยเราจะเห็นร่องของเราเลยนะ บางครั้งกิเลสมันก็ ถูกกระตุ้นขึ้นมาไอ้สิ่งที่นอนเนื่องต่างๆหรือบางทีมันเจอสิ่งกระตุ้นปุ๊บมันเกิดขึ้นมาเราก็อาจจะต้องใช้กรรมฐาน ที่เป็นคู่ปรับบ้างนะ เป็นธรรมดาบางทีกามราคะมันก็ ย้อมใจเรานะ บางทีเราตั้งกรรมฐานหลักไม่อยู่เราอาจจะต้องใช้กรรมฐานที่เป็นคู่ปรับมาช่วยบ้างก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณาร่างกายเป็นสิ่งปฏิกูลนะ หรืออสุภกรรมฐานก็ตามนะ หรือบางท่านก็อาจจะใช้กรรมฐานเหล่านี้เป็นกรรมฐานหลักก็ได้นะ ที่เรียกว่าทำพิจารณาแล้วมันรู้สึกมันสบายนะมันสัปปายะ มันฝึกได้เรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยจะมีอัธยาศัยที่แตกต่างกันนะ ถ้าเราได้กรรมฐานที่สบายที่สัปปายะคือมันฝึกได้เรื่อยๆนะฝึกแล้วมันใจมันสบายนะ มันสบายกายมันสบายใจมันฝึกได้เรื่อยๆไม่อิ่มไม่เบื่อนั่นแหละนะ จิตมันก็เข้าถึงความสงบตั้งมั่นได้ง่ายนะ เมื่อจิตเข้าถึงความสงบตั้งมั่นก็จะสามารถยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาญาณได้ นะแต่ถ้าเราได้กรรมฐานที่มันไม่สัปปายะเนี่ย นะรู้สึกว่าฝึกไปแล้วมันก็ ไม่ค่อยถูกอัธยาศัยนะ จิตมันก็ไม่สบายนะ พอไม่สบายแล้วมันก็ไม่เข้าถึงความสงบตั้งมั่นนะ เพราะฉะนั้นการเลือกเฟ้นกรรมฐาน นะก็อยู่ในสิ่งที่เรียกว่าธรรมวิจยะเช่นกันนะการพิจารณาเลือกเฟ้นเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะในการบำเพ็ญสมณธรรมเนี่ยนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราอาจจะต้องอาศัยการเรียนรู้ได้ด้วยตัวของเราเองนะ อย่างในสมัยพุทธกาลนะ ก็มีบุตร ของนายช่างทองเนี่ย มีศรัทธาก็เลยได้ออกบวชนะ ก็บวชในสำนักของท่านพระสารีบุตรนะ ท่านพระสารีบุตรนี่เป็นอัครสาวกเบื้องขวาเลยนะ เรียกว่าเป็นพระธรรมเสนาบดีเลย พระพุทธเจ้าเป็นธรรมราชาพระราชาแห่งธรรมนะ พระสารีบุตรนี่เป็น พระธรรมเสนาบดีเลยเบื้องขวาเนี่ย ปัญญานี่มากนะ รองพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะ ในบรรดาภิกษุทั้งหมดเนี่ย ท่านพระสารีบุตรนี่มีปัญญาเป็นเลิศเลยเป็นเลิศทางด้านปัญญามากแตกฉานสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง ทั้งข้ออรรถข้อธรรมต่างๆมากนั่นเองนะ เรียกว่าโชคดีมากเลยนะ ได้บวชศึกษาอยู่ในสำนักของท่านพระสารีบุตรนี่นะ ภิกษุหนุ่มนี่เป็นรูปงามนะเป็นลูกนายช่างทองเป็นคนรูปหล่อรูปงามนั่นเองนะ ท่านพระสารีบุตรพอเห็นแล้วก็ พิจารณาว่าธรรมดานี่คนหนุ่มรูปงามนี่ก็มักจะรักสวยรักงามนะ เรียกว่ากามราคะมากนั่นเองธรรมดาของคนหนุ่มนะ ท่านก็เลยคิดว่าควรที่จะมอบกรรมฐานที่เป็นข้าศึกต่อกามราคะให้นะ ก็เลยสอนเรื่องของอสุภกรรมฐานนะการพิจารณาเป็นซากศพเป็นสิ่งปฏิกูลต่างๆนะ ภิกษุหนุ่มนี้เมื่อรับกรรมฐานไปก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสัปปายะนะ มันไม่ถูกอัธยาศัยนะแต่ด้วยความเคารพในอุปัชฌาย์นะอาจารย์นะ และเป็นคนขยันก็ภาคเพียรฝึกปฏิบัติ นะก็ขอปลีกตัวไปอยู่ป่านะ บำเพ็ญสมณธรรมเนี่ยเจริญอสุภกรรมฐานเป็นหลักเนี่ยนะทำความเพียรต่อเนื่อง เป็นผู้มีศีลสมบูรณ์นะสำรวมอินทรีย์อย่างดีนะ เป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคนะเป็นผู้ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่นะตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมเนี่ย ก็บำเพ็ญเต็มที่เลยเนี่ยตลอด3 เดือนนะ แต่ปรากฏว่าท่านไม่สามารถยังจิตให้เข้าถึงความสงบตั้งมั่นได้เลย พอจบ3 เดือนท่านก็เลยออกมาเข้าไปหา ท่านอุปัชฌาย์ก็คือท่านพระสารีบุตร ท่านพระสารีบุตรพอทราบว่าจิตยังไม่สามารถตั้งมั่นได้นะ ซึ่งจริงๆก็แปลกนะกุลบุตรถ้าตั้งใจปฏิบัติจริงๆเนี่ย3 เดือนนี่จิตต้องสงบตั้งมั่นนะ ถึงจะยังไม่บรรลุธรรมแต่อย่างน้อยจิตต้องเข้าถึงความสงบตั้งมั่นมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลย เพราะเหตุปัจจัยถูกต้อง ท่านก็คิดว่าธรรมดากรรมฐานถ้าตั้งใจปฏิบัตินี่ต้องสำเร็จนะ ไม่สำเร็จได้ไงต้องสำเร็จท่านก็เลยสอนเรื่องอสุภะเนี่ยให้ละเอียดละออให้พิสดารขึ้นไปอีก ท่านก็น้อมรับไปแล้วก็ไปบำเพ็ญสมณธรรมนะ ก็ยังไม่สามารถยังจิตให้สงบตั้งมั่นได้เลยนะ ท่านก็ต้องกลับมาอีกนะ ท่านพระสารีบุตรก็ พิจารณาแล้ว เอ๊ะทำไมถึง ยังไม่สามารถบำเพ็ญให้สงบได้ ก็สอนให้ละเอียดละอออุปมาเหตุอุปมาผลให้เข้าใจให้แจ่มแจ้งนะ ท่านก็น้อมรับไปนะแล้วก็ไปบำเพ็ญเพียรสมณธรรมเนี่ยนะ อสุภกรรมฐานเนี่ยนะ ก็ไม่สามารถที่จะยังจิตให้สงบตั้งมั่นได้เลยนะ คราวที่3ก็กลับมาอีกนะ ท่านพระสารีบุตรก็เลยพิจารณาว่าโอ้ กุลบุตรนี้นี่มีศรัทธานะ เป็นผู้มีความเพียรเจริญสมณธรรมนะไม่ใช่เป็นผู้เกียจค้านนะ เป็นผู้ที่ปฏิบัตินะไม่ใช่ไม่ปฏิบัตินะ แต่ทำไมตลอด4 เดือนนะยังไม่สามารถยังจิตให้สงบตั้งมั่นได้เลยนี่ผิดวิสัยละนะ คงจะเกินวิสัยของเราแล้วล่ะเพราะเราไม่รู้อัธยาศัยของลูกศิษย์เรานั่นเองนะ มีแต่พระผู้มีพระภาคเจ้านะพระองค์มีพระสัพพัญญูนะพระองค์ย่อมทราบที่ไปที่มาของหมู่สัตว์ ย่อมรู้อัธยาศัยนะ เมื่อคิดได้อย่างนี้ก็เลยพาลูกศิษย์นะ ไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็จึงตรวจดูด้วยพยานของพระองค์ ก็พบว่า ภิกษุหนุ่มรูปนี้เนี่ย มาจากตระกูลของนายช่างทอง และอดีตของเธอเนี่ย ก็เป็นลูกของนายช่างทองแบบนี้ ต่อเนื่องกันมาถึง500 ชาติเลย อัธยาศัยของเธอก็คือเนี่ย หลอมทองเนี่ยชอบหลอมทองให้สุกปังเลยเนี่ยเป็นสีแดงเนี่ยทองที่สุกปังเนี่ย เราก็ทำให้เป็นรูปดอกไม้รูปกรรณิกาบ้างรูปดอกปทุมบ้างรูปดอกบัวนะ จิตมีอัธยาศัยแบบนี้ไม่น้อมไปอย่างอื่นเลย เพราะว่าด้วยอนิสัยที่ฝังมาแบบนี้ต่อเนื่องเลย นะ ช่างทองนี่พอหลอมให้สุกปังแล้วก็เป็นรูปดอกบัวก็จิตก็ยินดีแต่อย่างเนี้ยนะ ไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลยนะเป็นแบบนี้มา500 ชาติ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอสุภปฏิกูลกรรมฐานเนี่ย ไม่ถูกสัปปายะของเธอนะ กรรมฐานที่เหมาะกับเธอก็คือการพิจารณา ดอกบัวเป็นสีแดงนั่นเองนะถึงจะถูกอัธยาศัยของเธอ นะพอพระองค์ทราบด้วยพระสัพพัญญุตญาณของพระองค์แล้ว พระองค์ก็จึงตรัสแก่ท่านพระสารีบุตรว่านะ สารีบุตรนะ เธอจะได้เห็นนะลูกศิษย์ของเธอนี้เนี่ย บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เพียงแค่หลังจาก ฉันภัตตาหารรอบนี้จบแล้วเท่านั้นเอง นะการที่บำเพ็ญมาตลอด4 เดือนแล้วไม่สำเร็จนะ เพราะว่ายังไม่ใช่กรรมฐานที่ถูกจริตของเธอนั่นเองนะ แต่ว่าเมื่อเธอได้กรรมฐานที่ถูกจริตแล้ว เธอจะบรรลุพระอรหันต์ภายในวันนี้นั่นเองนะเธอจงกลับไปเถิดนะ ท่านพระสารีบุตรก็เลยลา จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ก็เนรมิต ดอกบัวทองคำขึ้นมาที่สุกปังสีแดงเนี่ยนะ ให้ภิกษุหนุ่มนะ เราก็บอกเอาเถิดนะ เธอจงไปข้างหลังวิหารเนี่ย มีกองทรายอยู่นะ เอาดอกบัวทองคำสีแดงเนี่ยไปปักที่กองทรายเรานั่งสมาธิ กำหนดดอกบัวสีแดงเนี่ยเป็นอารมณ์นะ แล้วก็บริกรรมว่า โลหิตกังโลหิตกังก็คือสีแดงสีแดงมันเป็นอัธยาศัยเก่าเป็นร่องเก่านั่นเอง พอภิกษุหนุ่มได้รับก็จิตยินดีเลยมันมีร่องเก่าอยู่ พอได้รับปุ๊บกรรมฐานที่อัธยาศัยปุ๊บจิตยินดีเลยรู้สึกจิตยินดีปราโมทย์ขึ้นมาเลยนะ พอรับไปก็นะเดินไปข้างหลังวิหารนะ แล้วก็ไปปักที่กองทรายนะ นั่งคูบัลลังก์ขึ้นมานะกำหนดดอกบัว ทองคำนะที่มีสีสุกปังนะ เราก็บริกรรมนะโลหิตกังโลหิตกังก็คือสีแดงสีแดง กำหนดไว้ในใจนะ เธอทำแบบนั้นไม่นานนะ จิตก็สงบจากนิวรณ์ห้าเลยหลุดออกจากกามคุณอารมณ์เลยนะ เข้าถึงอุปจารสมาธินะก็เริ่มเกิดนิมิตที่เป็นอุปจาระขึ้นมานะ เราไม่นานก็เข้าถึงระดับปฐมฌาน เข้าถึงระดับฌานเพียงในเวลาไม่นานเลยพอได้กรรมฐานที่ถูกอัธยาศัยนะ หลังจากนั้นเธอก็ฝึก สมาธิความชำนาญเนี่ยนะ ทั้งการนึกนะการเข้าสมาธิการออกจากสมาธิเนี่ย การอธิษฐานให้คงอยู่ในสมาธิแล้วก็การพิจารณาเนี่ยเรียกว่าวสีนั่นเองความชำนาญในสมาธิ เป็นแบบฉบับของพระในสมัยพุทธกาลนะเพราะจิตเข้าถึงสมาธิก็ฝึกเรื่องของความชำนาญที่เรียกว่าวสีนั่นเอง นะพอเธอได้ความชำนาญแล้วทีนี้เธอก็ไต่ระดับสมาธิขึ้นไปได้เลยนะ ทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน จิตเข้าถึงฌานที่สี่ในเวลาไม่นานนะ ยกเดียวเนี่ย จิตระดับขึ้นฌานที่สี่นะ เราก็ทรงตัวอยู่ในฌานที่สี่เนี่ยคล่องเลยเล่นสมาธิคล่องเลยตอนนั้นจิตเพลินอยู่กับระดับสมาธิแล้วนั่นเอง นะเข้าถึงสมาธิฉับพลันนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงทราบนะ ว่าบัดนี้นะภิกษุหนุ่มนะ จิตได้เข้าถึงสมาธิระดับฌานที่สี่แล้วนะ ฌานที่สี่เนี่ยเป็นบาทฐานของวิปัสสนาญาณนะถ้าเรียกว่าจิตอ่อนควรแก่การงาน ก็เรียกว่าเพิกไอ้ของหนักๆออกไปแล้วนะจิตมันใสมันนิ่งนะ การที่จะยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาญาณได้เนี่ยจิตต้องหลุดจากนิวรณ์ห้าก่อนไอ้เครื่องครอบงำจิตก็คือเข้าถึงระดับปฐมฌานนี่แหละ เมื่อใดที่จิตหลุดจากกามคุณอารมณ์ที่เรียกว่าสงัดจากกามและอกุศลธรรมจะเข้าถึงระดับสมาธิโดยธรรมชาติอยู่แล้วก็คือปฐมฌานนั่นเอง ตั้งแต่ระดับปฐมฌานเป็นต้นไปนะจึงจะสามารถยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาญาณได้ก็คือต้องสงัดจากกามและอกุศลธรรมก่อน แต่ถ้าจิตถึงระดับฌานสี่นี่ ใสมีกำลัง กำลังของอุเบกขาเนี่ยจะทำให้สามารถ ยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาญาณได้แก่กล้านั่นเอง นะจิตของเธอบัดนี้ได้ถึงจตุตฌานและฌานที่สี่แล้วนะใสมีกำลังนั่นเอง พระองค์ก็พิจารณาต่อไปว่านะ เธอจะสามารถบรรลุธรรมได้ด้วยตัวเองไหม ก็พบว่าไม่ได้นะ ถ้าพระองค์ไม่ช่วยก็จะอยู่แค่ระดับฌานอย่างนี้แหละนะ ก็มีความสุขความสบายไป นะด้วยพระมหากรุณาธิคุณพระองค์ก็จึงเมตตานะ จากนั้นพระองค์ก็เนรมิตอธิษฐานดอกบัวทองคำที่มอบให้นะ ให้มันกลายเป็นดอกบัวที่เหี่ยวและเฉาลงไปนะ เมื่อเธอถอนจากสมาธินะมองดูดอกบัวอ้าว จากดอกบัวทองคำสีสุกปังกลายเป็นเหี่ยวเฉาไปแล้วนะ ดอกบัวนี่มันไม่เที่ยงจริงๆเนาะ นะสิ่งต่างๆมันก็เสื่อมสลายตัวแบบนี้ไปธรรมดา ชีวิตของเราก็เช่นกันนะ มันก็ต้องแก่ต้องเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดานะจิตเริ่มน้อมไปเพื่อการ คลายออกหลุดออกแล้วนะ ในขณะที่ท่านนั่งอยู่งั้นเองเนี่ยนะในที่ไม่ไกลก็มีสระดอกบัวอยู่นะ ในขณะนั้นนะพวกเด็กๆก็กำลังเก็บดอกบัวในสระนะ เราก็เอามาพักไว้ที่ริมสระนะ ท่านมองดูท่านก็พิจารณาเห็นว่าโอ้ดอกบัวในสระนี่ นะมันก็กำลังเบิกบานมีความสวยสดงดงามเนาะนะ แต่ดอกบัวที่พวกเด็กๆเด็ดออกมาแล้วเนี่ยมาวางอยู่ริมสระนี่ นะปลายมันก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะเริ่มดำเริ่มเฉาแล้วเป็นธรรมดาเนี่ยนะถูกพากออกมา โอ้สิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยงแบบนี้เนาะมันย่อมสลายไปเป็นธรรมดาท่านก็น้อมมาสู่ชีวิตของเราก็เช่นกัน นะที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่ไม่นานเดี๋ยวมันก็ต้องเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดานะ จิตน้อมไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดนะ ในขณะนั้นเองพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงทราบว่าเธอเนี่ยได้ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์กรรมฐาน ได้แล้วนะนั่นเอง พระองค์ก็จึงเปล่งพระฉัพพรรณรังสีพระพุทธนิมิตของพระองค์เนี่ย ไปปรากฏต่อหน้าประดุจพระองค์อยู่ต่อหน้าเลยพระพุทธนิมิต เราก็ กำหนดธรรมที่เป็นสัปปายะของเธอ พระองค์ก็ตรัสว่า นะพอภิกษุได้เห็นปุ๊บก็ ถวายบังคมนะนั่งฟังธรรมนะพระองค์ก็จึงตรัสว่านะ เธอจงตัดเยื่อใยของตนเสีย ดุจดอกบัวที่เขาถอนออกจากสระน้ำฉะนั้น เธอจง ดำเนินในเส้นทางแห่งสันตินะ เพราะว่าพระนิพพานเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศแล้ว นะตัดเยื่อใยในตนออกนะ ความรักความชังความใคร่ความปรารถนาเยื่อใยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ตัดเสียเหมือนเราดึงถอนดอกบัวออกมาเนี่ย มันจะมีเยื่อใยใช่ไหมให้มันขาดสะบั้นนะ จิตที่พร้อมเป็นบาทฐานด้วยฌานที่สี่แบบนั้นพอได้สดับพระธรรมเทศนาเนี่ยยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาญาณได้ท่านก็สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลยณบัดนั้นเองนะ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอาศัยการเพาะบ่มนะได้รับกรรมฐานที่ถูกอัธยาศัยผ่านการเพาะบ่มตนเองจนเป็นผู้มีจิตใจที่ตั้งมั่นสงบระงับได้ก่อนนะ เมื่อจิตตั้งมั่นนะธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏตามความเป็นจริง เกิดการรู้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อเกิดการรู้เห็นตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายคลายกำหนัด จิตก็หลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นนะ เรียกว่ามันตัดเยื่อใยสิ้นอะไรในตัณหาเนี่ย นะเหมือนบัวที่เขาถอนออกมาเนี่ยไร้เยื่อใยเนี่ยขาดสะบั้นเลย นะความอาลัยยินดีทั้งหลายทั้งปวงในโลกเนี่ยขาดสะบั้นนะ ซึ่งกิจนี้ในการเป็นฆราวาสครองเรือนนี่มันทำได้ยากมากนะเยื่อใยมันเยอะมากเลยการที่เราต้องสัมปฏิสัมพันธ์ คนผู้คนต่างๆในโลกนะ ผู้ที่มีปัญญาก็จึงเห็นแล้วว่าทางของสมณะนี่แหละเป็นทางปลอดโปร่งโล่งสบาย สามารถฝึกฝนตนเองให้ขาวรอบบริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิงได้นั่นเองนะ ก็จะได้นำพา ท่านสาธุชนพุทธบริษัทนะ ได้เรียนรู้การฝึกหัดปฏิบัติธรรม กันตามสมควรแก่เวลา ก็เริ่มต้นด้วยการยืนก่อน